ก็แซวแรงเกิน
ได้ไหม
อ่ะโอเค
ได้ไหม
อ่ะเพลงก็ดังขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
อายุไป
ก็ไลฟ์ไม่ดีข้างบนเกี่ยวอะไร
เฟิร์นต้องพูดเสียงดังแข่งเพลงไม่ได้นะ
เสียงได้ไหม
ได้ฮะ
เลิกแล้วให้ฟังเพลงก่อน
ดีหน่อยดีหน่อย
หรอ ขอเล่นสดด้วยนะเขาจะร้องเพลงเขาได้หรอ
เสียงไหมลูก
เราเหลือสามสิบคนเลย
เบาลำโพงไง
ให้ให้คนอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้นะคะ
แต่เขาก็หาว่าวีนอีก
วีนสิวีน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 เลยวีนเลยวีนเลย
เออเดี๋ยวเขาหาว่าวีดบึ้ม
ชุดนี้เหมาะกับกูมากกว่านะ
ก่อนที่เฟิร์นจะวีนกูจะวีนก่อน
ชุดนี้เหมาะเหมาะกับกูมากกว่าชุดนี้
นานได้ไหม
เฟิร์นเฟิร์นถ่ายภาพนิ่งก่อน
เออโอเค
ก็มีนะ
โอ้สวยมาก
เออ
เออ อ่าต่อต่อเอาเอาเปิดกล้องกล้อง เอ็กซ์ ยี่สิบสี่อัลต้าหน่อย
ถึงแล้วเหรอ
อ่ะก็นี่นะหนึ่งสอง
สวยป่ะ
ดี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 
อ่ะเริ่มค่ะตอนนี้ใบเฟิร์นเหงื่อท่วม
แล้ว
ห้าสี่สามสองอ่ะเป็นไงคะวันนี้ค่ะมา
ค่ะมา โอ้โหเปิดตรุษจีน
สวย
งานตรุษ
มังกรยาว
มาก
จีนค่ะ
ใหญ่
Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ของ M District ค่ะ ก็เขาจัดอย่างอลังการเนาะมีของกินอะไรพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
ทั้งอาหารคาวหวานอาหารที่เป็นมงคลในช่วงตรุษจีนนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด กุมภาค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นพญาหงส์
เออ
ยาหงค่ะ
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะกับความสวยตระการตาวันนี้
ชอบนะเป็นคนชอบแบบเออเครื่องหัวอะไรน้อยๆประมาณนี้
น้อยเหรอลูกน้อยเหรอ
ไม่น้อยนะแบบน้อยนะ
ชอบชอบชอบได้มาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบวันดีๆเป็นงานมงคลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่วันนี้ชุดไม่หนักมาก
มันได้อยู่ค่ะได้อยู่
ชุดไม่ใหญ่เท่าไหร่
เออ
ชุดไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็มีแบบกลางโป่งกลางปีกชนเพื่อนบ้างอะไรอย่างงี
อ่า อ่า
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้วันงานอลังการเลยวันนี้
้ อลังการเลยค่ะ ก็มีโชว์มีแบบมีสิงโตมีอะไรคือเห็นทุกอย่างครบค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเราได้มางานด้วย แล้วก็ได้มาเสพบรรยากาศตรุษจีนด้วยค่ะ
เออจริงๆรอรอรับอั่งเปาเลยไหมครับพี่ตรุษจีนทั้งทีรับอั่งเปาเลยไหมรอรับอั่งเปา
อะไรนะ อุ้ยมีให้ไหมคะ
ต้องขอใครหรือเปล่า
ไอ้
อ่าแต่ว่า
มีมีไหมคะมีมีรับได้รับบ้างหรือยังคะ
หนูไม่เคยได้รับอั่งเปาเลยนะคะนอกจากตอนเด็กๆค่ะ
ไม่ได้ให้ อ๋ออ๋อจริงเหรอ
จริง
แล้วได้ให้ใครบ้างไหม
เออ
อั่งเปา
ไม่ยายให้ยาย
ไม่ให้แล้วเอาอะไรนักหนา
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
ในช่องเอทีวีนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
เอทีวีนะคะ
เอออ่ะแต่ว่าปีนี้ถ้าเกิดสมมติมีคนให้อั่งเปารับไหมคะ
เออ
รับสิคะ
เออ
จริง
เออคิด
อยากอยากรับเป็นอั่งเปาเป็นแบบไหน
เงินสิคะ
เออ จริงๆเขามีเกริ่น
โฉนดเหรอ
เออ
จริงๆน้องนายเขามีเกริ่นบ้างไหมว่าอาจจะปีนี้อาจจะมีอั่งเปาอะไร
อุ้ยเราจะได้ทุกเทศกาลเกินไปนะคะ ไม่เราไม่ได้เกินอะไรเลยค่ะ
อ่าได้ก็รับ
เออ
รับอยู่แล้วแบมือ
อ่า
เออ
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่น้องนายไม่สบาย
อ่าย้อนไป
เออใช่
เขา
สักนิด
อ่ะพยาบาล
ชื่นชม
นึง
ส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง
ว่าเราเป็นพยาบาลที่ดีที่สุด
เราตั้งใจดูแลไง
อ่า
เออ
น้องนายบอกน้องนายบอกไม่ต้อง
ปากเป็นไร
เออปักคริ
กินยา น้องนายบอกไม่ต้องกินยาเลยแค่มีใบเฟิร์นเฝ้าก็หายแล้ว
อยากต้องกินหน่อยนิดนึงนะ
เออ
เออ
คะ
เห็นว่าเราเป็นพยาบาลที่ดุ
แต่
ดุเขายังไง
ก็ไม่ไม่ดูไม่ดูหรอกค่ะจริงๆคือวันนั้นนะคนเลิกกองพอดีแล้วก็รีบไปไป
เพลงดังมาก
อ่า
เออ
ใช่ก็
มีสมาธิค่ะมีสมาธิ
สมาธิสั้นค่ะโทษที
เรียกว่าแต่แต่เรามียาแต่เรามียาใจใช่ไหมคะเรามียาใจ
แต่เราแต่เราก็ตั้งใจดูแลเขารีบขับรถไปดูแลแล้วก็อยากให้เขากินยาครบจะได้หายไวค่ะ
ตบมือ
จริงๆไปศึกษามาจากไหนครับว่าต่อจิ๊กซอว์จะทำให้คนป่วยหายไวขึ้น
ใช่กินยาครบ ก็จริงๆแค่แบบ โอ๊ยอยากจะเล่นดิกันไม่ได้ตอบถามว่าอะไรนะ
แบบนี้
คำถามยาวด้วยจำไม่ได้
อ๋อตอนนี้พอพอ
ใช่จิ๊กซอ ว์จิ๊กซอ
เอ
ต่อ
คือเขาซื้อจิ๊กซอว์นี้ไว้ตั้งนานแล้วแล้วเขาไม่ได้ต่อเขาฝากคนไว้บอกว่าเดี๋ยววันไหนว่างเราต่อกันด้วยความที่ไม่เคยว่างเลยแล้วก็ว่างไม่ตรงกันเลยสักทีแต่ว่าวันนี้เขาเข้าโรงพยาบาลก็เลยกลัวว่าเขาจะเบื่อเขาเป็นคนแบบ
เออ
active ต้องหาอะไรทำตลอดเวลาก็เลยหิ้วจิ๊กซอว์ไปหา
แต่ว่าคือต่อจิ๊กซอว์มันไม่เท่ากับเออไอภาพตอนต่อเนี่ยเออคลิปตอนต่อมัน มันเป็นการต่อจิ๊กซอว์ที่มัน
มันนานมากเลยนะไอ้ที่ทำเร็วๆนั้นอะแล้วต่อไม่สำเร็จจริงๆ
อ่า เออมันต้องซบขนาดนั้นเลยเหรอมัน
เออ
ไอ้ก็ให้กำลังใจคนป่วยเขา
เออ
เออ
บอกไหมอยากว่าจิ๊กซอว์เป็นรูปอะไรน้องนายไม่ยอมบอก
ไม่บอกว่ามันต่อไม่เสร็จ
อ๋อ
คือเราเราเพิ่งรู้ด้วยนะว่าคนมาคอมเมนต์ว่าให้ต่อมุมก่อนจิ๊กซอว์ไม่รู้คนเห็นอะไรที่มีพอมีลายหน่อยแล้วก็เอาสีมันมาชนกันไปก่อนให้เสร็จ
เราไม่เคยต่อจิ๊ก
เออ
เออ
ซอว์มาก่อน
เคยตอนเด็กๆแล้วพ่อก็มาพูดอีกนะว่าลูกต่อข้างๆก่อนอายคน
เออ
อืม
เขาบอกว่าแบบจริงๆสามารถเปลี่ยนจากนางเอกไปเป็นนางพยาบาลได้เลยนะ
อุ้ยตายแล้วความรู้น้อยอย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะให้เล่นละครไปดีแล้ว
เออ
อืม
แต่หลายคนแซวว่าไม่เคยเห็นเฟิร์นมุมนี้แบบมุมแบบ
ดูมุ้งมีออดออดอ้อน
อ้อนน่ารักน่ารัก
ก็จริงก็ไม่ค่อยได้เห็นจริงๆแหละค่ะยอมรับก็บอกวันนี้ก็มีโอกาสได้ดูแลได้ใส่ใจเนี้ยเราก็อยากทำให้มันด
เออีเวลาทำแล้วเขินไหมคะ
ตอนตอนนี้เขินแต่ตอนนั้นตอนทำก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้อะไร
พอพอ
มันเป็น
มากมาย
เรามาเห็นภาพที่แบบว่าเอ้ยเออคนมาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบแมวขี้อ้อนขนาดนั้นเลยไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ขนาดนั้นแต่ว่า
เสียงเป็นอะไร
โอ้แต่เรามันแบบมันไม่ค่อยปกติเลยเนาะ
หลายคนแซวกันว่าตกลงมันเป็นคนหรือเป็นแมวคะ
เออมันก็มันคือมันพอมันมีช่วงเวลาที่มันแบบได้ใช้อยู่ด้วยกันเราก็อยากให้มันแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีอะไรอย่าง
เออ
เวลาเวลาอยู่ด้วย
งี้
เออ
กันเสียงเป็นยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่ปกติอย่างนี้ค่ะก็
ไหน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 ลอง
หัว
แต่ลองซิ
เชิญต่อที่เออเชิญต่อจิ๊กซอว์สิยังไงอ่ะ
ตัวต่อที่ซอยยังไง
ต่อพี่หอวะ นายถามพูดอะไรอ่ะ
เราไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้วตอนเขาปวดเขาอ้อนไหมเฟิร์น
เขาก็บอกว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วเหนื่อยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยตายแล้วพอกันแหละ
อาการหนักขึ้นไหม
ไม่เอามาเล่าละข้ามไปเลย
แต่เขาขอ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 คะแนนเราสองร้อยเต็มหนึ่งร้อย
หร
เออ
จริง
เออ
อ
ถ้าถึงบอกไงว่าเปลี่ยนอาชีพไหม
ยินดีรับไหมคะยินดีรับคะแนนนี้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เออ
แก
เปลี่ยนเปลี่ยนจากคะแนนเป็นรางวัลอะไรดี
อั่งเปา
อ่าไม่แต่เห็นบอกว่าวาเลนไทน์นี้เขาก็
เออ
ทำการบ้านอยู่นะเขาจะเล่นใหญ่นะเธอ
ตีโอ้โห ไม่ใช่
อย่าไปฟังอะไรเขาเขาไม่ได้เตรียมไว้แล้วพวกพี่ถามเขาก็รีบตอบไปก่อนเน้นตอบไว
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขา
เน้นเข้าร่วมแต่ไม่เข้ารอบ
เออ
สายนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะทำไมเรา
เอาแต่แต่ถ้าแต่ถ้ามีล่ะถ้ามีขึ้นมาล่ะ
เออ
โอ้ยน่ารักยังไง
เขาบอกว่าเขาเก็บข้อมูลอยู่เพราะว่าเหมือนเฟิร์นก็ยับยับไปแล้วว่าเฟิร์นอยากได้อะไรประมาณไหนอะไร
อยากได้อะไรคะบอกไปเลยค่ะ
ผ่านสื่อไหมหน่อย
ขอแค่เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันก็พอ
โอ้
อ่ะถ้าถ้าไม่มีนักข่าวอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยอยากได้ อยากได้เนี่ย
เอาเพราะว่าแบบว่า ก่อนหน้านี้วันเกิดก็เออดอกไม้ช่อใหญ่อะไรอย่างนี้ไงมันต้องใหญ่กว่าไหมวาเลนไทน์
แต่จริง ไม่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 หรอกจริงเขาเป็นคนคนเชื่อว่าเขาเตรียมไว้แล้วคิดไว้แล้วพูดอย่างเงี้ย
อ่ากดดันเขาเหมือนกันนะ
กดดันเวอร์
เออ
แอบคาดหวังไหมแอบคาดหวังนิดนึง
และ
ไม่ค่อยหรอกค่ะไม่ค่อยแต่รู้ว่าเขาตั้งใจไงก็เลยคิดว่าแบบ
รับงานไหม
ยังไงก็เกินความคาดหวังเราอยู่แล้
รับงาน
เออ
ว
มาหรือยังสิบสี่หรือว่าว่างปล่อยแบบ
รับงานค่ะ
เรา
ไม่แต่คิดว่าถ้าเลิกงานเร็วน่าจะได้เจออะไรอย่างงี้รับงานทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเฟิร์นเตรียมให้เขาไหม
ก็มีบ้างไม่
ไม่มี
ไม่ต้องพูด
เอ้า ทำไมทำไมพายกับซิว่าเราไม่เตรียม
เตรียมค่ะเตรียมเตรียมเพื่อนผู้จัดการเราแท้ๆชอบฉีกหน้าเรา
เออ
เก็บข้อมูลอยู่เก็บ
แต่ว่าจริง
แซวแซวแซวไม่
ข้อมูลอยู่เหมือนกัน
รู้มาแล้วคิดมาแล้ว
จองจองอะไรจองร้านจองดอกไม้จองอะไร
ยังค่ะร้านยังไม่มีคนจองเลยเถียงกันอยู่ว่าเธอจะจองหรือฉันจะจอง
เออ
ได้ไปใช่ไหม
นะเออได้ไปได้ไป
อ่า
เออ อ่ะ
คาดหวังยังไงคะพอเขาพูดแบบนี้ว่าเขาแบบเตรียมอะไรไว้เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เขาเตรียมทุกอย่างแล้ว
ไม่หรอกคือรู้รู้จากเขาโดยโดยนิสัยอยู่แล้วค่ะก็คิดว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วเราก็ไม่ได้แบบต้องการความยิ่งใหญ่หวือหวาอะไรเป็นช่วงเวลาถ้าเกิดว่าขอให้เสร็จงานทันกันก่อนตอนนี้
อ่า
ไม่ระหว่างนายกับเฟิร์นใครโรแมนติกกว่า
จะตอบว่าเฟิร์นก็จะดูแบบเข้าข้างตัวเอง
ก็ตอบได้ตอบได้เพราะเราเขาไม่อยู่ตรงนี้เออเออเออ
ได้เพราะเรา
เออเขาไม่อยู่
เราเป็นผู้หญิงเราพูดอะไรก็ได้
เออ
เขาค่ะ
<laughs> เออจบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมัดตัวแก
อ๋อแปลว่าเขาเขาดูเป็นมุมมี
เขาดูหวานมาก
ใช่ใช่เขาเขาเป็นคนใส่ใจ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาแบบพัฒนาเพิ่มมากขึ้นใส่ใจมากขึ้นหรือว่ามันมีคะแนนตรงไหนลดน้อยลงไปไหม
เออ
ไม่คือไม่มีตรงไหนน้อยลงเลยค่ะมันมากขึ้นคือมันก็มีเรื่องที่เราไม่เข้าใจกันบ้างแหละแล้วก็แต่ทั้งสองคนเป็นคนที่ไม่เข้าใจกันถามเลยขอโทษเลยเออ
โอ้ย
อ่า
เรื่องนี้เฟิร์นผิดเฟิร์นขอโทษนะเรื่องนี้นายผิดนายขอโทษนะ
อ่า
วันต่อไปแล้วก็จะไม่ทำเรื่องเดิมที่แต่ละคนไม่สบายใจ
แปล
เออเลิศ
อุ้ยแต่แล้วมาถึงจริงจังเฉยเลยคำถาม
ว่าจริงๆ เออไม่ใช่แปลว่าจริงๆเป็นคนสองคนที่ปรับคอยปรับ
โทษโทษมันมีกล้องจริงขอโทษ
โอเคคอยปรับจูนเข้าหากันตลอด
ใช่แล้วเป็นโชคดีที่เขาเป็นคนฟังแล้วคนก็ฟังอะไรเงี้ยเหมือนแบบโกรธกันแหละแต่ว่าเอาความโกรธตัวเองไว้ก่อนลองฟังก่อนว่าอีกคนนึงแบบคิดอะไรหรือรู้สึกอะไรกันแน่อะไรเงี้ย
เออ
ส่วนมากกดกันเรื่องอะไรหรืองอนกันบ่อยๆเรื่องอะไร
ไม่อยากเล่าเลย
วันนี้กินอะไรดีอย่างเงี้ยหรอ
อืมเอาไว้เหอะเดี๋ยวไม่ไม่เล่าไม่เล่าหลังไมค์แล้วกัน
ไม่ไม่แล้วแล้วส่วนใหญ่ใครใครเป็นคนงอนมากกว่า
ทั้งคู่คือจะชอบงอนเวลาที่แบบ งับกันเล่นๆแบบปากไม่ดีแล้วก็งอนกันจริงอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วใครง้อใครอ่ะ
ก็ทั้งคู่ก็ งับงับกันจนพอใจแล้วก็เมื่อกี้ล้อเล่นแต่
อ่า
ตาขวางทั้งคู่เลยนะ
แล้วพอจากจากไฟที่มันขึ้นไปสูงสุดพอบอกคำว่าล้อเล่นมันมันค่อยๆลดไหมคะ
เล่นแรง เมื่อกี้พูดจริงเห็นแววตาอย่างเงี้ยแต่ว่าเล่นก็เล่นเขาก็เล่นอย่างเงี้ยแต่
แปลว่าจริงๆเป็นคนไม่ได้
สวิตช์เกือบไม่ทัน
คือจริงๆทันกันทั้งคู่ไงด้วยความเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยนางก็
เออ
แซวเออเดี๋ยวค่อยเล่าหลังไมค์ดีกว่า
เราไปแล้วเขินไปว่ะ
เนี่ยเนี่ยแป๊บนึงเนี่ย
พูดไป
อยากเล่า
จากตอนแรกอะนะเราไม่ได้รู้สึกว่าไอ้พอยนั้นเป็นประเด็นตอนเนี้ย
อยากเล่าอยากเล่า เออแต่ก็เอาเป็นเป็นเรื่องแบบงับกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแซวกันเล่น
เออ ง้อกันบ่อยไหมคะ
แซวเล่นโกรธ
ๆทะเลาะกันทุกวันเลย
จริงเหรอ
คือเออมันจะมีเรื่องแบบนั่นแหละที่รู้ว่าอีกคนจะโมโหแล้วก็จะแบบเงียบเงียบเงียบกันหน่อยอะไรเงี้ยใช่
หรือเขาชอบช็อตเราชอบช็อตเราหรือปะ
ทั้งที่รู้
ชอบช็อตกันแต่ไปแต่ไปใส่ร้ายว่าเขาช็อตเราฝ่ายเดียวกันไม่ได้เราก็ช็อตเขา
เออ
อ่า
อลังการ
เอ คือผัดกันผัดกันยั่วโมโห
ใช่บางทีไม่ตั้งใจหรอกปากมันบ้าบ้าบ้าไปแล้วเขาก็อ่าได้แล้วทีเธอล่ะอะไรอย่างงี้มี
อ่า
จริงๆแปลว่ามองอีกมุมหนึ่งก็อ่ะเป็นเป็นเป็นสีสัน
สินเสมอ
เสมอ
สีสัน
สร้าง
สินเสมอกัน
สีสัน
สีสันใช่ค่ะก็สนุกดีมันมีความเป็นเพื่อนอยู่ในทุกวันด้วยแหละค่ะ
สรุปคือศีลเสมอ
เสมอเหมือนกันค่ะใช้ได้
จริง
บางวันทะเลาะกันจริงก็ต้องผัดกันโทรหาผู้จัดการ เนี่ยทะเลาะกันอีกแล้ว
เป็นตัวกลางเหรอ
กลาง
ฝั่งนู้นก็บอกว่าเนี่ยเฟิร์นพูดแรงผมก็ฝั่งนู้นก็พูดอย่างนี้อะไรอย่างงี้มีบ้าง
มอง
แล้วส่วนใหญ่ผู้จัดการเข้าข้างใคร
แล้ว แฟนกลาง
ไม่เข้าข้างใครเลยรำคาญทั้งคู่ค่ะ
แปลว่าเป็นมุมว่า
สำคัญคู่
ใช่
อ่า
อ่ะ
เฟิร์น
ตั้งแต่เล่าไปยังไม่มีเรื่องดีเลยเนี่ยใช่ไหม
นี่ไง
น่ารั
อ๋อโอเค
เรื่องน่ารักไงวัน
ก
ตอนนี้ตอนนี้เรื่องไม่น่ารักละ
นี้
อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มไม่น่ารักละคือก่อนหน้านี้
ทุกคนเหงื่อออกเยอะมากเลยนะ
ใช่เนี่ย
มันร้อนมาก
รอ
มันร้อน
เลย
มันมัน
ค่ะ
เออร้อนมากเลย
จะมีกระแสข่าว
อ่ะ
อ่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ unfollow
อ่าคนก็โยงมาเป็นว่าเป็น
คุณแม่เออคนยอกโย
กลับมาหนูอีกแล้วเหรอ
เฟิร์น
ใช่
เออ
มันมีเหตุการณ์อย่างตรงนี้เกิดขึ้นไหมลูกพี่เฟิร์น
อ่ะจริงเฟิร์นรู้ เฟิร์นรู้สึกไงบ้างโดนจับตาตรงนี้อีกแล้ว
อ๋อจริงๆเฟิร์นว่าคนรู้นะเพราะว่าไม่มีอะไรถึงเฟิร์น
ค่ะ
จ้ะ
เลยตัวตัวตัวเฟิร์นเองอะไรเงี้ยแล้วก็สถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิมเฟิร์นไม่มีทาง unfollow แน่นอน
อืมจริงรู้สึกไงที่แบบว่าข่าวออกมาตลอดอีกแล้ว
แต่เขาเข้าใจนะเพราะว่ามันเคยเป็นข่าวใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้ค่ะแต่จริงๆแต่ละเฟิร์นเฟิร์นว่ารอบนี้ไม่มีอะไรกระทบนะไม่รู้เลย
เออเอามีคนจับเอาแบบมาว่าเอาไม่มีไม่มีการ follow กัน
ไม่มีการติดตามแล้ว
อ๋อไม่หรอกค่ะเฟิร์นก็ยังเหมือนเดิมเฟิร์นยังใช่เฟิร์นยังเหมือนเดิม
ยังอยู่
ได้เจอบ้างไหมคะเฟิร์น
เช็คได้ใช่ไหมลูก
มันอาจจะไม่เห็นเพราะว่าจะเป็นระบบของฝั่งนู้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเฟิร์น
อ๋อเออเออเข้าใจเข้าใจ
ได้เจอบ่อย
เฟิร์น
ได้ได้เจอกันบ้างไหมครับ
ไหมคะได้เจอไหม
ได้เจอค่ะได้เจอกันก่อนช่วงเปิดปีใหม่มาค่ะแล้ว
ก็ปกติใช่ไหม
เฟิร์น
ใช่แล้วเฟิร์นก็เพิ่งส่งของขวัญอะไรปีใหม่ให้แม่
แอบลำบากใจไหมพอมันมีข่าวเมาส์อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันจะโยงมาถึงเฟิร์นตลอด
ไม่ลำบากใจเลยค่ะเข้าใจมากๆเพราะว่าอย่างตอนที่ sensitive ที่สุดทุกคนก็เข้าใจรับรู้แล้วก็ผ่านมันมากับพวกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆได้คุยกันเรื่องของข่าวไหมว่ามันมีออกมาตลอดเลยนะ
อาจจะเป็นเพราะ
ตอนนี้ไม่ นายนายก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ด้วยค่ะใช่เพราะว่าไม่ไม่ได้อยู่ใน topic ที่เราคุยกันเลย
เรียกว่าชิลๆแล้ว
ชิลแล้วทั้งคู่
แปลว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเราความสัมพันธ์
ใช่ค่ะกระทบเรื่องเดียวที่กระทบก็คือทะเลาะกันเองค่ะส่วนใหญ่
คือตอนนี้คือรอบข้างไม่มีผลกับเราละ
ไม่มีผล
ไม่มีแต่จริงๆมันไม่มีจริงๆนะไม่ได้มีมาถึงพวกเฟิร์นอยู่แล้วด้วยค่ะ
ตีกันด้วยเรื่องไร้สาระ
ตีกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังไมค์เรื่องนี้เราหลังไมค์
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณโลก thank you ครับพิเศษ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออเอาเอาทิชชู่กันหน่อยไหมคะ
นิดนึง ได้ได้เราใส่เสื้อมาเหมือน
ขอบคุณปุ๊กกับเอลซ่าเลย